สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสาธิตวิธีการเปิดฝา เปิดหน้ารังของรังที่ทำด้วยกระจกนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะค่อนข้างแน่นนะครับ จริงๆแล้วมันสามารถเปิดได้นะครับ วิธีการก็คือ จริงๆหน้ารังเนี่ยมันจะเขยื้อนได้นิดหน่อยนะครับ เราก็ลองเขยื้อน ตัวแผ่นกระจกเนี่ยให้มัน เกิดช่อง เหลื่อมออกมาจากตัวรังนิดนึงนะครับ คือจริงๆเนี่ยมันสามารถเขยื้อนเข้าไปแล้วก็เขยื้อนออกมาแบบนี้ได้นะครับ เราก็เขยื้อนออกมานิดนึง แล้วก็มือก็ประคองตัวกระจกไว้นะครับ แล้วก็ใช้เล็บเราเนี่ยนะครับ ค่อยๆสะกิดมันขึ้นมา แล้วก็ระวังอย่าให้ตัว อิฐมวลเบาตรงนี้กระเทาะออกมาด้วยนะครับ มือฝั่งนี้ประคองไว้เฉยๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ดึงขึ้นมานะครับ งัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ได้นะครับ เราก็สามารถเอาแผ่นตรงนี้ไปล้าง หรือว่าทำความสะอาดรัง หรือว่าถ้ารังไหนที่ทาด้วยดินเนี่ยนะครับ ก็สามารถพรมน้ำตรงนี้ได้นะครับ ให้มันมีความชื้นเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับใช้เลี้ยงมดที่ ต้องการความชื้นสูงนะครับ ทีนี้เวลาจะปิดหน้ารังลงไปเนี่ยนะครับ วิธีการก็คือให้สังเกตว่าตัวแผ่นกระจกเนี่ยนะครับ ตรงมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยมันจะ มี สีทาไว้นะครับ เอาด้านที่มีสีทาไว้เนี่ยนะครับ ลงตรงมุมที่เป็น กล่องให้ความชื้น กล่องให้ความชื้นอยู่ด้านไหน ให้เอา มุมกระจก นะครับ มุมกระจกด้านที่ ทาสีไว้ลง ตรงมุมนั้นนะครับ นี่อันนี้ยกตัวอย่างมุมนี้ทาสีไว้ก็จะลงตรงมุมที่เป็นกล่องให้ความชื้นนะครับถ้าเราไปหมุนด้านอื่นมันจะไม่ลงนะครับ ดังนั้นตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ คือเอาด้านที่เป็นสี นะครับ ลงตรงมุมที่ให้ความชื้นนะครับ วิธีการลงก็ลงที ละฝั่งนะครับ เอาเนี่ยวางค่อยๆวางก่อน แล้วก็ ค่อยๆปล่อยมันลงไปนะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ